อิซาเบลลาสาวงามจากบราซิล สวยตั้งแต่นาทีแรก ทุกลุคม้วนเดียวจบ ไม่ค้านสายตา มงลงตามคาด ลุคไหนก็สวยปังสมมง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมาก เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคม 65 ที่เซนตูอินเตอร์เนชั่นแนลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย วานกุนาวานผู้ถือลิขสิทธิ์เจ้าภาพจัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 จัดการประกวดขึ้น รอบตัดสินผู้เข้าประกวด 68 ประเทศทั่วโลก จากนั้นพิธีกรได้ประกาศผู้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ได้แก่มิสแกรนด์บราซิล อิซาเบลลาเมนิน ส่วนรองอันดับหนึ่งได้แก่มิสแกรนด์ไทยแลนด์อิงฟ้าวราหะ ซึ่งปีนี้จะมีความพิเศษฉลองครบรอบ 10 ปี สร้างตำนานควีนแกรนด์คนที่ 10 ที่โลกต้องจารึก เธอมาพร้อมโปรไฟล์ 26 ปี จบปริญญาตรีเกียรตินิยม ด้านเศรษฐศาสตร์ และปริญญาโทด้านการเงิน สหราชอาณาจักร ไร้ปัญหาเรื่องการสื่อสารและพูดในที่สาธารณะ พอพูดได้ 5 ภาษา และบอกเลยว่าการชนะครั้งนี้ของบราซิล ซึ่งไร้มงระดับแกรนด์สแลมมานานกว่า 50 ปี งานนี้ดังทั่วโลกแน่นอน ดังนั้นเรามาส่องความสวยเป๊ะม้วนเดียวจบกันดีกว่า ไม่ค้านสายตาตั้งแต่นาทีแรกเป็นแบบนี้